ชาวกาญจน์เฮ สคทช.ชงเรื่องถึงคณะรัฐมนตรีมีมติช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยอยู่ในที่ดินรัฐให้เข้าถึงสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาชูจังหวัดกาญจนบุรีแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดนำร่องนายอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์หรือสสกอล์ฟ สสจังหวัดกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่งเปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือสคทช.ได้เสนอเรื่องผลการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยในเขตที่ดินของรัฐได้เข้าถึงสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาและการเร่งรัดดำเนินการพิสูจน์สิทธิการครอบครองที่ดินของบุคคลในเขตที่ดินของรัฐเพื่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาโดยเรื่องนี้เข้าข่ายที่จะให้นำเสนอคณะรัฐมนตรีตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการเสนอเรื่องการประชุมคณะรัฐมนตรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาตรา สี่ วงเล็บ สิบสาม เรื่องที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้เสนอคณะรัฐมนตรีซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเร่งรัดการดำเนินการพิสูจน์สิทธิการครอบครองที่ดินของบุคคลในเขตที่ดินของรัฐด้วยการเร่งรัดการดำเนินการขอผ่อนผันการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรื่องการออกเลขที่บ้านชั่วคราวให้กับผู้บุกรุกในเขตที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยรวมทั้งเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในที่ดินที่อยู่ระหว่างการพิสูจน์สิทธิการครอบครองที่ดินของบุคคลในเขตที่ดินของรัฐมาก่อนวันที่คณะรัฐมนตรีมีมติ ในวันนี้สามารถเข้าถึงสาธารณูปโภคทั้งไฟฟ้าและน้ำประปาได้เป็นการชั่วคราวตามหลักสิทธิมนุษยชนโดยให้ดำเนินการเรื่องนี้เป็นการนำร่องก่อนเฉพาะในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและแม่ฮ่องสอนและให้สคทช.รายงานผลการดำเนินการให้คณะรัฐมนตรีทราบภายในหนึ่งเดือนโดยให้กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความร่วมมือกับสคทช.ในการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นตามหน้าที่และอำนาจโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั้นนางระวีวรรณภูริเดชผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติได้มีหนังสือด่วนที่สุดถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเรื่องผลการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การช่วยเหลือประชาชนที่อยู่อาศัยในเขตที่ดินของรัฐให้เข้าถึงสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาและการเร่งรัดดำเนินการพิสูจน์สิทธิการครอบครองที่ดินของบุคคลในเขตที่ดินของรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้รอเพียงมติคณะรัฐมนตรีเป็นขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นหากคณะรัฐมนตรีมีมติออกมาเมื่อไหร่จะแจ้งให้พี่น้องชาวกาญจนบุรีที่ยังเข้าไม่ถึงสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาที่มีอยู่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือนทราบอีกครั้งหนึ่งต่อไป